ต้อนรับเข้าสู่ five Minutes Podcast รายการที่จะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ ให้คุณเป็นคุณใน Best Version ภายใน ห้า นาที กับดิฉัน อายอนัตตา กาญจนประเทศ คุณผู้ฟังคิดว่าดอกไม้ฤดูกาลไหนสวยที่สุด ความน้อยเนื้อต่ำใจเราควรจัดการอย่างไร และการลงมือทำสำคัญแค่ไหน คำตอบอยู่ในหนังสือที่ตีพิมพ์กว่า สี่สิบเอ็ด ครั้งในมืออายตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจอกันเป็น อี พี ที่สอง และเป็น อี พี สุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะคะ กับรายการ five Minutes Podcast รายการที่จะนำทริคเล็กๆน้อยๆจากหนังสือที่อายได้อ่านมาแชร์ให้กับคุณผู้ฟัง เพื่อให้คุณผู้ฟังได้นำไปพัฒนาตนเอง หรือเข้าใจตนเองมากขึ้น แล้ววันนี้อาจจะมาพูดถึงเรื่องอะไรไปฟังกันเลยค่ะ วัยรุ่นเป็นช่วงเวลาที่ดี เป็นวัยที่มีสีสันมากที่สุด เต็มเปี่ยมไปด้วยความฝัน กล้าคิด กล้าทำ แต่ในทางกลับกัน ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก ความวิตกหนักหนาเกินจะถ่ายทอดเป็นคำพูดได้ หนังสือเล่มนี้จะมาเล่าอีกมุมหนึ่งของชีวิตวัยรุ่นค่ะ ว่าอะไรมันจะเจ็บปวดขนาดนั้น หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า เพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวด เขียนโดยคุณคิมรันโด และผู้แปลคือคุณวิทยาจันพันธ์ เพียงแค่อ่านชื่อหนังสือ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยกันแล้วเนาะ ว่าเป็นวัยรุ่นเจ็บปวดยังไง ผู้ใหญ่อาจกระทบกระเทียบว่า เป็นวัยรุ่นจะต้องกังวลใจอะไร หรือตอนฉันเป็นวัยรุ่นฉันลำบากกว่านี้เยอะ โดยในหนังสือก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เช่นกันค่ะว่า คนแต่ละยุคแต่ละสมัยเติบโตขึ้นมาในแบบแผนที่ตัวเองรับรู้และเข้าใจ ดังนั้นการบังคับคนรุ่นอื่นจากประสบการณ์ของตัวเองจึงไม่ใช่สิ่งที่สมควรนัก เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรเอาภาพจำของตนเองไปตัดสินใครค่ะ หนังสือเล่มนี้อาจจะไม่ใช่ how to ที่บอกเป็นข้อ หนึ่ง สอง สาม แต่เป็นแนวบทความที่ทำมารวบรวมไว้ ทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนเข้าใจวัยรุ่นมากขึ้น และวัยรุ่นรับมือกับช่วงเวลานี้ของตัวเองได้ดีขึ้นเช่นกัน ในหนังสือจะมีหลายบทและแยกออกไปอีกหลายส่วนมากๆโดยอาจจะนำมาเล่าในบางบทที่อายชอบอีกเช่นเคยค่ะ เริ่มกันที่บทแรกนะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ดอกไม้แต่ละชนิดผลิบานในฤดูกาลของมันเอง ตอนนี้อาจยังไม่ถึงช่วงเวลาของคุณ อาจสายไปหน่อยเมื่อเทียบกับคนอื่น แต่ถ้าฤดูนั้นมาถึง คุณจะงดงามไม่แพ้ดอกไม้ชนิดอื่น สำหรับความคิดของคุณผู้ฟัง อาจรู้สึกแปลกใจใช่ไหมคะที่จู่ๆพูดเรื่องดอกไม้ แต่นั่นเป็นเพราะเขามีคำถามที่อยากให้ทุกคนตอบอยู่หนึ่งข้อค่ะว่า คุณคิดว่าดอกไม้ใดยอดเยี่ยมที่สุด ไม่ใช่เลือกดอกไม้ที่คุณชอบ แต่เป็นดอกไม้ที่คิดว่ายอดเยี่ยมที่สุด ตอนนี้คุณอาจกำลังคิดว่าคำถามอะไรกันไร้สาระ ดอกไม้แต่ละชนิดก็สวยงามแตกต่างกันไปตามฤดู จะมีดอกไหนยอดเยี่ยมที่สุดได้ไง คำถามนี้ช่างเฉียบคมแล้วก็แยบคายใช่ไหมล่ะคะ ใช่ค่ะ ไม่มีดอกที่ยอดเยี่ยมที่สุดหรอก ดอกไม้ทุกดอกยอดเยี่ยมเหมือนกันหมด เพราะดอกไม้แต่ละชนิดผลิบานตามเงื่อนไขของฤดู สำหรับอาย อายเห็นด้วยกับประโยคนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าลองไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนแล้ว หากดอกกุหลาบเกิดใจร้อนคิดอยากผลิบานในเดือนมีนาคม ซึ่งยังคงมีอากาศหนาวเย็นจะเกิดอะไรขึ้นคะ กลีบดอกที่บอบบางคงไม่อาจทนต่อความหนาวเย็นนั้นได้ เพราะดอกไม้แต่ละชนิดต้องอยู่ในฤดูกาลที่ตัวเองผลิบาน แต่ปัญหาก็คือเรานึกถึงความงามของดอกไม้อย่างเข้าใจ แต่พอเป็นช่วงชีวิตของเราเอง กลับไม่ยอมใจอ่อนเข้าข้างตัวเองบ้าง ดอกไม้ยังรู้ช่วงเวลาที่ตัวเองต้องผลิบาน แล้วทำไมคุณถึงยังดื้อรั้นอยากผลิบานในช่วงต้นๆของชีวิตเหมือนกัน วัยรุ่นหลายคนคงกำลังท้อแท้เจ็บปวดกับสิ่งนี้อยู่ ที่เพื่อนรุ่นเดียวกันเริ่มทยอยประสบความสำเร็จ มีเพียงแค่คุณยังดูเลื่อนลอย แต่อย่าลืมเรื่องที่เพิ่งบอกไปค่ะ ดอกไม้แต่ละชนิดผลิบานในฤดูกาลของมันเอง ตอนนี้อาจยังไม่ถึงช่วงเวลาของคุณ อาจสายไปหน่อยเมื่อเทียบกับคนอื่น แต่ถ้าฤดูนั้นมาถึง คุณจะงดงามไม่แพ้ดอกไม้ชนิดอื่น ดังนั้นในช่วงเวลาที่ต้องรอคอยจงเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ ด้วยตัวไอเองแล้วไอก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เหมือนกัน ไอเข้าใจอย่างดีเลยค่ะ ว่าวัยรุ่นทุกคนมีความกดดัน และความกดดันส่วนมากล้วนมาจากความคาดหวังของคนรอบตัว จริงๆเราอาจไม่ได้ต้องการแบบนี้ แต่เราแบกรับความคาดหวังของคนรอบข้างเอาไว้ ทำให้เรากดดันว่าเราต้องสำเร็จเวลานี้เหมือนคนนี้ บทนี้จึงเป็นบทที่สอนวัยรุ่นได้อย่างดีเลยค่ะ ว่าเราก็คือเราเป็นของเราแบบนี้ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร อย่ากดดันตัวเองเพียงเพราะความคาดหวังและความสำเร็จของคนอื่น เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่การประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว แต่ต้องทำตามความฝันให้เป็นจริงได้ในที่สุดด้วย ต่อมาค่ะบทที่สองกล่าวไว้ว่า คนส่วนใหญ่เลือกจะปิดบังความน้อยเนื้อต่ำใจไว้ คนบางคนเลือกที่จะลืมหรือไม่ก็ปฏิเสธความจริง คนแข็งแกร่งเลือกที่จะเอาชนะมัน คุณอยู่ฝั่งไหนล่ะ อายขอตีความประโยคนี้ในหนังสือว่าคือแบบนี้นะคะ เวลาที่เราตั้งใจทำอะไรสักอย่างหลายครั้งแล้วมันอาจไม่สำเร็จ และพอไม่สำเร็จเราก็จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือไม่ก็ล้มเลิกความฝันไปเลย หรือไม่ก็ปฏิเสธกับตัวเองว่า เรื่องนี้ไม่สำคัญเราไม่อยากได้มันหรอก แต่คนที่แข็งแกร่งจะไม่ย่อท้อค่ะ ถ้าล้มเหลวไม่สำเร็จก็ลงมือทำใหม่ จากประสบการณ์ส่วนตัวของไอ ไอก็พบเจอกับความล้มเหลวอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน หรือเรื่องการทำพอดแคสต์นี้ก็ด้วย ไอก็ต้องแก้ไขปรับข้อมูลอยู่ตลอดเวลา และเมื่อเราไม่ย่อท้อที่จะทำต่อไป สุดท้ายงานก็ออกมาสำเร็จจนได้ และเมื่อเราแก้ไข ไอเชื่อว่าทุกอย่างก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ และอีกหนึ่งคำปลอบใจที่ดีเลยในบทนี้ก็คือ โลกนี้เต็มไปด้วยการแข่งขันที่ดุเดือด คนที่ชนะอาจเป็นคนที่พิชิตการแข่งขันครั้งหนึ่งได้สำเร็จ แต่ความจริงแล้วเขาไม่มีทางเป็นผู้ชนะได้ตลอดไป ใครๆก็สามารถแพ้ได้ ไอเห็นด้วยอย่างมากเลยค่ะ เอาตัวอย่างเมื่อกี้เลย ไอถูกตอบรับการทำพอดแคสต์ แต่ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันนะคะ ว่างานต่อไปไอจะถูกตอบรับ และเป็นเรื่องปกติมากค่ะ ว่าถ้าวันนี้มีคนฟังพอดแคสต์ไอเยอะ แต่วันต่อไปอาจจะไม่มีคนฟังเลยก็ได้ ทุกอย่างมันเป็นสัจธรรมค่ะ ว่าเราก็ต้องพยายามต่อไปเรื่อยๆ และมาถึงบทสุดท้ายที่ไอจะนำมาเล่า เขากล่าวว่า คนโง่มากมายใช้เวลาไปกับการตัดสินใจและการเตรียมพร้อม แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน จำไว้เถอะว่าการปฏิวัติที่แท้จริงคือการลงมือทำ ประโยคนี้ชวนให้ไอได้คิดมากขึ้น และผู้ฟังก็คิดเหมือนกันไหมคะ เมื่อเราอยากทำอะไรให้สำเร็จ ทุกคนต้องปฏิวัติตัวเองใหม่ เมื่อฟังพอดแคสต์ อี พี นี้แล้ว ไออยากให้ทุกคนลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ที่อาจจะไม่ได้มีความเสี่ยงมากนัก อะไรที่เราเคยคิดว่ายาก พอเรากล้าที่จะลงมือทำ ภาพนั้นที่เราเคยคิดมันจะหายไปเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือพัฒนาตัวเองที่ชวนคิดได้อย่างแยบคาย เวลาที่เราอ่านไปอาจต้องมีหยุดนิ่งสักพักเพื่อทบทวนอย่างดีเลยล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทุกคนน่าติดตามอย่างมาก หนังสือเล่มนี้คุณคิมรันโดเขียนจากความรู้สึกของคนเป็นครูและคนเป็นพ่อที่มีลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่น ทำให้เขามองเห็นถึงบรรยากาศของความเคร่งเครียดที่ทำให้วัยรุ่นเจ็บปวด แทนที่จะเป็นวัยแห่งความสดใส ซึ่งถ้าใครไม่อยากเจ็บปวด อายแนะนำว่าให้อ่านเล่มนี้เลยค่ะ อาจไม่มีคำตอบสำเร็จรูปให้ แต่คุณจะได้โอกาสในการทบทวนตัวเอง ทบทวนไม่ใช่เพื่อไม่ให้ต้องเจ็บปวดกับอะไรอีกเลยในชีวิต แต่เพื่อเจ็บปวดกับสิ่งที่ควรค่าแก่การเจ็บปวดเท่านั้น และไม่ต้องเจ็บโดยไม่จำเป็นอีก หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์ในไทยถึง สี่สิบเอ็ด ครั้ง ซึ่งไอไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมถึงตีพิมพ์มากขนาดนี้ เพราะหนังสือเล่มนี้ไม่เหมาะเพียงเฉพาะวัยรุ่น แต่เหมาะกับทุกคนเลย ภายในหนังสือไม่เพียงแต่พูดในเรื่องการเรียนเท่านั้น แต่พูดถึงเรื่องการทำงาน ทัศนคติ ความรัก และการเลือกคู่ด้วย และมีอีกหลายหัวข้อที่ดีมากๆค่ะ อ่านเล่มนี้แล้วไอเชื่อว่าทุกคนจะกล้าลงมือทำอะไรมากขึ้นอย่างแน่นอน เป็นหนังสืออีกเล่มที่ทุกคนพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ และสำหรับวันนี้ไอขอจบรายการเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ